แล้วดิฉันเคยพูดดิฉันพูดตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าวิกฤตของประเทศไทยหลายๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งต้มยำกบ นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีส่วนทุกครั้ง แล้วเคยรับผิดชอบอะไรไหมเคยต้องมานั่งชำระหรือเคยต้องมานั่งผิดทางละเมิดไหมอ่ะ มึงทำลายประเทศชาติกันขนาดนั้นน่ะรัฐบาลเทวดาที่ไหนก็เอาไม่อยู่หรอกถ้าเกิดว่ามึงโดนโจมตีค่าเงินขนาดนั้นน่ะ เป็นอันรู้กันนะคะลองย้อนกลับไปดูได้เลยข้อมูลของปี 40 น่ะ นะคะ ดิฉันบอกว่ารัฐบาลทำโปร่งใสขนาดนี้มึงยังไม่เอาเลย เขาก็เชิญคนเชิญอะไรมาดูให้เห็นแล้วอ่ะ ดิฉันถามว่าวันนี้ใครจะไปทำอะไรคุณในแบงค์ชาติอ่ะแล้วถ้าจะพูดจริงๆนะรัฐบาลเขาสามารถจะปลดได้นะ เพราะคนที่ตั้งเศรษฐพุทธเข้ามาก็คือลุงตู่ ลุงตู่เป็นใครเขาก็เป็นนายกไง แต่ว่าเพื่อไทยเขาไม่ทำหรอกดิฉันเชื่อว่าเขาไม่ทำเลยนะวันนี้ขอพูดถึงธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะอะไรคุณจะเป็นอิสระจากรัฐบาลได้ยังไงคะ เพราะไม่ว่าจะไปดูกฎหมายไหนๆเนี่ยนะคะก็คือแม้ว่าคุณจะเป็นอิสระคือคุณไม่สามารถที่จะ คือรัฐบาลอาจจะสั่งคุณไม่ได้ว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีหน้าที่ในการจะให้ความร่วมมือมึงไม่ใช่มึงมาตะแบงอยู่แบบนี้ และฉันถามว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะคะก็ทำชิบหายมากี่ครั้งแล้วจำได้ไหมคะก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งเกิดจากอะไร ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจแบบยุคฟองสบู่หลังที่ชาติชายถูกยึดอำนาจเนี่ยมันก็ถูกตีฟูให้มันเป็นยุคฟองสบู่แตก และในตอนนั้นเนี่ยนะคะมันมีการโจมตีค่าเงินบาทโดยพ่อมดการเงินอย่างจอร์จโซรอสเนี่ย นะคะซึ่งมันทำยังไงคะคนคนนี้ก็คือ เขาจะเอาเงินของเขาเนี่ยนะคะ มาโจมตีค่าเงินบาทแล้วเราก็ไปสู้กับเขาค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยนี่แหละแม่งก็ไปสู้กับเขาปล่อยเขาเรียกอะไรนะปล่อยอิทธิฤทธิ์กันเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแล้วมึงสู้เขาได้เหรอคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นดร.โกร่งหรือใครก็เตือนค่ะว่าอันนี้ไม่ควรที่จะไปทำในที่สุดเนี่ยนะคะก็เอาเงินที่เป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยออกมาสู้ทำสงครามกับจอร์จโซรอสจนกระทั่งเงินหมดประเทศมันก็เลยเกิดยุคฟองสบู่แตกมันก็เลยเกิด ต้มยำกุ้งขึ้น แล้วในที่สุดเป็นยังไงคะ ความเสียหายครั้งนั้นเนี่ยประชาชนหลายๆคนเนี่ยนะเขาผูกคอตายเขากระโดดตึกตายเขานู่นนี่นั่นจากการที่ในที่สุดเนี่ยนะค่าเงินบาทเนี่ย คือค่าเงินบาทมันถูกโจมตีจนอ่อนค่าจนไม่มีราคาจนเงินหมดหน้าตักอ่ะ แล้วดิฉันถามว่าไอ้คนพวกนี้เคยออกมารับผิดชอบอะไรคะ และไอ้ประชาชนทั้งหลายที่วันนี้มาอุ้มแบงค์ชาติกูอยากจะถามว่าจะ save แบงค์ชาติไปทำพ่อมึงเหรอคะในเมื่อแบงค์ชาติเนี่ยก็ไม่ได้มีใครไปทำอะไรมัน ดิฉันถามว่าวันนี้ใครจะไปทำอะไรคุณในแบงค์ชาติอ่ะแล้วถ้าจะพูดจริงๆนะรัฐบาลก็สามารถจะปลดได้นะ เพราะคนที่ตั้งเศรษฐพุทธเข้ามาก็คือลุงตู่ ลุงตู่เป็นใครเขาก็เป็นนายกไง แต่ว่าเพื่อไทยเขาไม่ทำหรอกดิฉันเชื่อว่าเขาไม่ทำแต่เขาก็ต้องกดดันให้คนรู้ว่าสาเหตุหลักๆของการที่ไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ยไม่ต้องเอาเรื่อง digital wallet มาพูดเลยค่ะ วันนี้คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ลดดอกเบี้ยลงนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงยืนกรานว่ากูได้ทำถูกแต่ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นณครั้งนี้ซึ่งเมื่อสมัยปี 40 เนี่ยนะคะช่วงนั้นมันไม่มีข้อมูลการสื่อสารหรือว่าแม้กระทั่งโซเชียลเองก็ไม่ได้เหมือนเดี๋ยวนี้วันนี้มึงลองทำค่ะมึงจะโดนกี่ตีนกูอยากจะรู้นะ นะคะการลดดอกเบี้ยเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาได้ประโยชน์แต่ที่เสียประโยชน์ก็คือพวกมึงไง ธนาคารแต่ละธนาคารโดยเฉพาะธนาคารเนี่ยผลประกอบการที่ออกมาเห็นไหมฮะบางแบงค์ได้เป็นแสนๆล้านน่ะ ในขณะที่ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว แล้วก็มาลงข่าวนะฮะบอกว่าเศรษฐกิจแย่รัฐบาลที่ทำเศรษฐกิจแย่วันนี้เนี่ยไอ้พวกเต็นท์รถมือสองอะไรก็เจ๊งกันไปหมดแล้วนู่นนี่นั่นเอาก็ใช่สิคะก็ดอกเบี้ยแบกดอกเบี้ยอย่างเนี้ย คนที่ซื้อบ้าน แทนที่จะส่งแล้วก็ต้นหักไปบ้างไม่ใช่ค่ะดอกเบี้ยมึงไม่ลดเดี๋ยวก็แบกดอกเบี้ยก็ส่งกันเข้าไปนี่คือธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วฉันถามว่ามึงมาตะแบงรักชาติหาอะไรมึงก็ต้องดูด้วยสิว่าแล้วรัฐบาลเขาไม่รักชาติเหรออีพวกที่บอกว่า save คือ save แบงค์ชาติหรือ save ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยถามว่า save เพื่ออะไรไม่ต้องไป save ไม่มีใครทำอะไรมัน แต่ในขณะเดียวกันคนที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยนะคะแม่งมึงเสือกไม่ให้เครดิตไม่ให้ราคาคือพวกมึงกันยังไงกันเนี่ย ต้องบอกนะคะว่ามึงจะยืนยันหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่ฉันบอกว่าทำไมธนาคารหรือทำไมผู้ว่าแบงค์ชาติจะถูกตำหนิหรือถูกพูดถึงไม่ได้มึงไม่ได้มาจากประชาชนด้วยซ้ำไปต้องพูดถึงได้ดิ นะไม่ใช่ไม่อะไรยังไงมึงบอกมานะไม่ใช่พอถูกโจมตีมากๆเข้าก็เข้าวัดค่ะ นะคะคนก็เลยรู้หมดเลยว่าพวกมึงคือใคร หลังจากที่ถูกโจมตีมากๆเนี่ยนะก็ไปรับเขาเรียกอะไรไปรับพระป่าทองมา แล้วยังไงคะ ดิฉันถึงได้บอกไงคะว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยไอ้พวกที่จะ save แบงค์ชาติจะ save ทำไมรัฐบาลนี้ไม่ได้ไปทำอะไรมัน แต่เขาก็ต้องพูดอ่ะแล้วทำไมถึงพูดถึงไม่ได้พูดถึงไม่ได้ก็ต้องไม่ต้องมีค่ะหมดไหม ดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าถ้าเกิดว่าการบริหารประเทศเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่ความเมตตาปราณีของผู้ว่าแบงค์ชาติแล้วจะเอามาด้วยทำหาอะไรคะในความคิดของดิฉันนะคะเป็นกูกูปลดเลยค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาไม่ทำหรอก และการที่มึงจะยืนการอย่างเงี้ยถามว่าแบงค์ชาติเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาสร้างไว้ให้มึงเหรอคะ เงินที่อยู่ในนั้นก็ไม่ใช่ของมึงค่ะจะหวังดีกับประเทศมากกว่ารัฐบาลได้ยังไงไอ้พวกที่พูดบอกว่านักการเมืองเข้ามาแล้วก็มาแดกแดกแดกแต่พวกมึงไม่แดกกันเหรอคะ ดิฉันบอกว่าวันนี้พวกคุณที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยเงินเดือนคุณก็คือภาษีของประชาชนปีละ20 กว่าล้านนะคะ แล้วมึงทำอะไรให้กูถูกไหมเพราะฉะนั้นเราพูดได้ไอ้พวกที่บอกว่าแบงค์ชาติไม่ควรจะต้องไปถูกตำหนิจะ save ไปทำพ่อมึงเหรอคะเรื่องของมึงค่ะกูไม่ save ค่ะกู save รัฐบาลเพราะรัฐบาลเขาทำเพื่อประชาชน นะไม่ดีเขามีฝ่ายค้าน แล้ววันนี้ฉันถามว่าไอ้พวกที่มันมาค้านทุกวันเนี้ยมึงเป็นฝ่ายค้านเหรอฮะมึงคือนักวิชาการมึงคือสื่อสารมวลชั่ว นักวิชาการสื่อสารมวลชั่วแล้วก็รวมทั้งอาจารย์อาจมทั้งหลายวันเนี้ยนะรวมหัวกัน tag team ไปดูได้เลยค่ะว่าพวกนี้ก็เป็นพวกหน้าเก่าๆที่ออกมาดีเบตที่ออกมานะคะให้ความคิดเห็นทางช่องทางรายการต่างๆเนี่ยในช่วงของที่ตั้งแต่มีการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเข้ามาเนี่ย สวัสดีค่ะคุณศิวกร นะคะคุณวรุดีคุณลาวัน น้องพระจันทร์สีน้ำเงินมาแล้วค่ะนะคะยกให้เป็นองครักษ์ปกป้อง <laughs> องครักษ์พิทักษ์ผู้หญิงคันปากค่ะ ดังนั้นเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าในที่สุดเนี่ยนะคะคุณยังไงนะคะคุณก็ต้องเห็นแก่ประเทศชาติสิ แล้วคุณไปคิดได้ยังไงว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ประเทศชาติจะชิบหายแล้วคุณไม่คิดเหรอคะว่าถ้าคุณยืนการกระต่ายขาเดียวที่คุณจะไม่ยอมลดดอกเบี้ยหรือคุณจะไม่ฟังรัฐบาลเลยเนี่ยดิฉันถามว่า ประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินภาษีที่จ่ายเงินเดือนให้มึงปีละ20 กว่าล้านเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์จะพูดเหรอฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทย อุ้งอิงเขาตั้งคำถามถึงธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีสิทธิ์ค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นใครคะแต่ต้องไม่ได้อะ ถูกไหมคะคุณต้องย่อมจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณทำงานที่รับเงินเดือนเป็นภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้งอิงมีสิทธิ์มากๆที่จะถามเพราะอุ้งอิงคือเจ้าหัวหน้าพรรคการเมืองที่ประชาชนเขาเลือกจนกระทั่งเขาสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้มีอะไรพูดไม่ได้แล้วทำไมเป็นอุ้งอิงเป็นชินวัตรเป็นทักษิณเป็นเพื่อไทยถึงพูดหรือถามหาอะไรไม่ได้คะเป็นอะไร ถูกไหมคะ แล้วดิฉันเคยพูดดิฉันพูดตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าวิกฤตของประเทศไทยหลายๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งต้มยำกบ นะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีส่วนทุกครั้ง แล้วเคยรับผิดชอบอะไรไหมเคยต้องมานั่งชำระหรือเคยต้องมานั่งผิดทางละเมิดไหมอ่ะ มึงทำลายประเทศชาติกันขนาดนั้นน่ะรัฐบาลเทวดาที่ไหนก็เอาไม่อยู่หรอกถ้าเกิดว่ามึงโดนโจมตีค่าเงินขนาดนั้นน่ะ เป็นอันรู้กันนะคะลองย้อนกลับไปดูได้เลยข้อมูลของปี 40 น่ะ นะคะ ดิฉันบอกว่ารัฐบาลทำโปร่งใสขนาดนี้มึงยังไม่เอาเลย เขาก็เชิญคนเชิญอะไรมาดูให้เห็นแล้วอ่ะ นะคะไอ้พวกที่ไม่กินดิฉันบอกว่าก็ไม่แปลกละค่ะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวพวกมึงต้องกินนะ นั่นแหละค่ะวันนี้ก็ขอเน้นๆเลยก็คือเรื่องของข้าว นะคะส่วนเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยในวิกฤตต้มยำกุ้งก่อนปี 40 นะคะ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะโอ้โหดีด้าค่ะ เพราะว่ามันได้กำไรจากส่วนต่างของดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นจากค่าเงิน นะคะตอนนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเองเนี่ยแทนที่จะแบบว่ามีวิสัยทัศน์หรือในการที่จะบริหารเงินนะ กับเอาทุนสำรองระหว่างประเทศไปต่อสู้กับค่าเงินบาทอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งคนไทยเนี่ยนะทุกวันเนี่ยที่มานั่ง save ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกูบอกว่ามึงจะ save มันทำหาอะไร แล้วที่ฉันพูดเลยนะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยอย่างเช่นพวกเจ้าของกิจการต่างๆเนี่ยที่ตายหาไม่ใช่ลดเพราะรัฐบาลค่ะเพราะว่ามันไม่ลดดอกเบี้ย คนที่ไปกู้เงินเอามาเพื่อจะทำธุรกิจอะดอกเบี้ยเนี่ยมันจ่ายกันขนาดเนี้ยโหดขนาดเนี้ยมันไหวไหมล่ะ แล้วการแก้ปัญหาก็คือปลดหรือเปลี่ยนถูกไหมฮะก็ไม่ได้อีกเพราะมึง save กันอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครก็ตามที่ทำธุรกิจแล้วแบกหนี้แบกดอกเบี้ยไม่ไหวอย่าด่ารัฐบาลกันไปด่าไอ้ห่านั่นเลยค่ะ นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งหมด200กว่าคนนะคะขอบคุณมากๆนะคะ คือถ้าสมมุตินะคะดิฉันเป็น สื่อเนี่ยนะคะที่มานั่งทำเป็นกระแดะพูดอยู่เนี่ย หลายคนที่นั่งพูดเรื่องการเอาข้าว จำนำข้าว10 ปีมาหุงเนี่ยนะณตอนนั้นมึงก็เป็นสื่ออยู่ บางคนที่นั่งชี้หน้าบอกว่านักโทษอย่างนั้นนักโทษอย่างนี้ก็กรุณาก้มลงไปดูที่ข้อเท้ามึงด้วยนะคะว่าในข้อเท้ามึงเนี่ยมีกำไล EM อยู่หรือไม่ ไม่ต้องไปชี้หน้าใครหรอกค่ะว่าเขาเป็นนักโทษไม่ควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติว่าการเป็นนักโทษเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ทำไมการเป็นนักโทษของมึงมึงยังมานั่งเป็นสื่อเที่ยวด่าคนอื่นเขาได้ล่ะคะมึงยังออกมานั่งอ่านข่าวได้เลย ถูกไหมฮะ ดิฉันถามหน่อยค่ะว่าไอ้ที่ลอยหน้าลอยตาเที่ยวชี้หน้าด่าคนนั้นคนนี้ว่านักโทษอย่างนั้นนักโทษอย่างนี้เป็นนักโทษทำอย่างนั้นได้เหรอเป็นนักโทษไปอย่างนี้ได้เหรอ ก็ถ้านักโทษยังสามารถมานั่งอ่านข่าวแล้วตั้งคำถามกับนักโทษคนอื่นได้นะมึงช่วยกรุณาก้มลงดูข้อเท้ามึงด้วยว่าที่ข้อเท้ามึงยังมีกำไล EM ติดอยู่หรือไม่กูถามมึงแค่นี้แหละค่ะ นะคะ จริงๆมีอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลแต่ไม่เอาแล้วพอแล้วนะคะไว้ไปพูดกัน ในคลิปหน้านะคะเรื่องกรณีที่มีการไปดูไฟไหม้ที่ระยองไปพบชาวบ้านแล้วไปขอบัตรประชาชนชาวบ้านมานะเสร็จแล้วก็มาบอกว่าการที่เอาบัตรประชาชนมาเพื่อที่จะไปเอาให้กกต.ดูว่าตัวเองได้ลงพื้นที่อะไรนู่นนี่นั่นซึ่งดิฉันบอกว่าณวันนี้คุณเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลการลงพื้นที่ของคุณเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พรรคการเมืองเนี่ยก็ทำไปดิ ก็ทำไมจะต้องไปเสนอกับกกต.ทำไมต้องเอาเก็บบัตรประชาชนหรืออะไรอย่างนี้นะพื้นที่ที่ระยองดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าตอนมีการเลือกตั้งใหญ่เนี่ย ไอคนที่ได้เลือกมาสุดท้ายเนี่ยฮะก็จะต้องถูกดำเนินคดีเพราะเคยติดคุกแล้วเสือกยังมาสมัครอีกแล้วคนก็ไปเลือก พอเสร็จแล้วเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยมันไม่ครบก็ต้องมีการ ก็ต้องออกแล้วก็ต้องจัดการเลือกตั้งซ่อมใหม่เสียเวลาค่ะนะคะแล้วก็ค่าเลือกตั้งอะไรพวกนี้ใช้คืนหรือยัง คนระยองต้องอย่าลืมนะคะว่าดิฉันพูดเลยนะคะว่า วันนี้นะคะหลายๆพรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่มีอภิสิทธิ์สุเทพไม่มีชวนเนี่ยคือโอเคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์นะคะพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ ถ้าพรรคเหล่านี้เนี่ยนะคะเข้ามาทำงานแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยไม่มีอะไรด่างพร้อยเนี่ยทำไปเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันพรรคที่ดิฉันเองเคยชื่นชมเคยเชียร์มาตลอดจนโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเนี่ยนะต้องหันกลับไปมองว่าเอาเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆดราม่าบอกว่านู่นนี่นั่นในที่สุดตัวเองตั้งรัฐบาลไม่ได้เพื่อไทยตั้งด่าตระบัดสัตว์มาจนทุกวันนี้ ไอ้พวกติ่งส้มไอ้พวกแดงไปแดกส้มหรือพวกแดงสีตกทั้งหลายเนี่ยนะเข้ามาด่าดิฉันพอเถียงกลับไปเถียงสู้ไม่ได้ก็บอกว่าก็มึงมันตระบัดสัตว์ มึงเอาคำนี้มาเล่นอย่าลืมนะคะว่าอีกหน่อยไม่กี่วันต่อจากนี้ไปพรรคมึงนั่นแหละค่ะจะตระบัดสัตว์โดยอัตโนมัติ เพราะตอนนี้นะครับที่รู้ๆมีอยู่ประมาณ 3-4 คนที่กำลังจะเลื้อยไปอยู่บ้านหลังใหญ่ นี่ถามว่าตระบัดสัตว์ไหมเพราะว่าตอนมึงลงหาเสียงเลือกตั้งมึงเคยบอกไหมว่าถ้าเลือกมึงมึงจะไปอยู่พรรคนั้นน่ะ โอเคพรรคมึงถูกยุบถูกอะไรนู่นนี่นั่นอ้าวมึงก็ไปอยู่พรรคที่เป็นพวกเดียวกันสิ มึงก็ไปอยู่พรรคที่มันเป็นแนวทางเดียวกันดิ ถูกไหมฮะ นี่แหละค่ะดิฉันถึงบอกว่าอย่าใช้คำว่าตระบัดสัตว์ให้มันฟุ่มเฟือยนักนะคะเก็บไว้บ้างเผื่อว่าวันหนึ่งนะพวกมึงจะได้ใช้กัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกๆคนสวัสดีค่ะ